ร้อน
นี่หยัง มุนอีปี่
เอ้ยเอานี่ไปพอ
ทอดปลาทูเค็ม
มันจะตก
มันก็บอกว่าหมุนโทรศัพท์ของฉัน
ยายฮอเลย กินเงี้ยวก็ต้องหอ
มาม่า
กระดาษห่อไปด้วย เจ๋ง
งานมาก
ออก
กระดาษทิชชู่
ออกกระดาษดำ
กินข้าวกับปลาทูเค็ม
เค็มว่า
มาม่าปลาทูเค็ม
กินคู่กันไม่อร่อยเลยอะมาม่าปลาทูเค็ม
ปลาทูเค็ม เอาพริกผงมาโรยนะเป็นหยัง พริกผงมาโรยปลาทูเค็มหน่อย
พริกผงอย่างเดียว
อยู่ข้างในบ่แม่นติผู้ใดออกไปข้างนอกปลาพริกผง
พริกผงอยู่ข้างนอกออกไปแล้ว
เดี๋ยวจะกินให้หมดนี่เลยให้เหลือแต่น้ำเลยนะคะ
กินเปลือกนอกออกมาแน่ เดี๋ยวเดี๋ยวไป
อันนี้ คือมันหกเต็มเลย หกใส่กระดาษ
ก็กินดีๆสิอย่าให้มันหก
อร่อยเลย
อร่อยไหม
อร่อยมากๆเลย
ทานเข้าหรือเปล่า ไปให้มันเหี่ยสั่น
เวลาจะเอาเก็บก็เก็บอย่างนี้แล้วก็เอาไปทิ้งเลย
เปิดไลฟ์บอกโอ้หัว แม่ กับแม่นี่แหละไม่ลง
อร่อยมากที่สุดเลยค่ะ
เปิดข้างล่าง
กินข้าวกับปลาทูเค็ม กับมาม่า
ยิง
ใกล้จะหมดแล้วเส้นยาวมาก
มาม่าใกล้หมดแล้วมาม่า ปลาทูเค็มก็ใกล้หมดแล้วปลาทูเค็ม
ทำไมไม่เอาช้อนตัก มันก็จะไม่ได้เส้นแล้วมันจะหมดแล้วนะเบิ้งจะทำให้ น้ำมันเยอะเอา
ได้เส้นอยู่นะ
เอาเนี่ย เอาเป็นแม่หอม
คีบไม่ได้ เราสอดเข้าไปที่ในอย่างนี้แล้วก็ นี่ไงได้ อร่อยมากเลย
จะหมดแล้วเหรอ มาม่า วันนี้ก็ปลาทูเค็มปลาทูเค็มก็จะหมดแล้ว ข้าวเหนียวปลาทูเค็ม อร่อย
ตอนนี้รู้สึกว่าน้ำเหลือง
อร่อยมาก
ว้าว
เอาที่ด้วยสายชาร์จ สายข้อหู
มาม่ายั่วๆจ้า
มาม่ายั่วๆจ้า
ตอนนี้น้ำอร่อยเต็มปาก
ปลาทูเค็มยั่วๆจ้า
ไม้นี้สีดำเลยอ่ะไม้นี้เป็นสีน้ำตาลและไม้นี้เป็นสีขาวจั๊วเลย ปุ๊บอะไรอ่ะ ว้าวมาเจอสิ่งแปลกประหลาดด้วยอ่ะ
เป็นไงบ้างอร่อยนะ
อร่อย
ไปเก็บก่อนนะ
ปลาทูเค็มยังไม่หมดเลยจากป้า คลิปนี้มันจะยาวมากที่สุดเลยนะคะ ค่ะ ช่องเออชานั่นแหละค่ะเดี๋ยวจำไว้ก่อนหน้า พอดีฟันหลุด ตัดผมหน้ามาก็เลยหน้าไม่เหมือนเดิมหน้าเหมือนใครก็ไม่รู้
ตัดผมหน้าม้าก็เลยเป็นหน้าหมาเลยเหรอ
ไม่ใช่ ใครที่ได้ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะเดี๋ยวจะบอกชื่อนามสกุลไว้ก่อนนั่นก็คือจีดาภาบัวสีแดงถ้าใครอยากดูคลิปนี้ก็ บอกชื่อจีดาภาบัวสีแดงแล้วมันจะขึ้นให้เลยนะคะบอกที่ไมค์เลย YouTube เลยค่ะ ตอนนี้ใกล้จะหมดแล้ว
นี่จะหมดแล้วเหรอคะ เหลือแต่น้ำแล้วเหรอคะ
ยังเหลือมาม่าอยู่ ถ้าเกิดว่าอร่อยมากๆแล้วจะอยากจะชดน้ำก็ต้องชดให้มันเสียงดังมากที่สุดเลยนะคะ บ้านเราพิเศษมากนั่นก็คือมีบันไดที่มันเหมือนพระด้วยค่ะไปดูตรงนู้นเลย ดูตรงนู้นเลยว่ามันเหมือนพระตรงไหน
บันไดพระเหรอ
เวลาตกลงมา
บันไดคนจน
นะคะก็จะไปติดอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ
บันไดคงจงเลยเหรอ
คุณจง ก้องดองก้องดอง
จะหมดแล้วยังมาม่านะ
ยังไม่หมด
จะหมดแล้วเนี่ย
เห็นไหมยังไม่หมด
หมดแล้ว
ยังไม่หมดยังมีเส้นมาม่าอยู่ สมมติเราคีบไปตรงนี้ใช่ไหมว่าถ้าเราไม่รู้ว่ามันมีมาม่าหรือเปล่าพอเราคีบไปปุ๊บแล้วก็คีบขึ้นมา อ้าวไม่มีมาม่าจริงแต่แล้วพอ ตรงที่มันมีมาม่าแล้วเราไม่รู้ว่ามันไม่มีมาม่าใช่ไหมพอคีบไปปุ๊บ อ้าว ได้มาม่าเส้นเดียวเองเส้นเล็กมากเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะถ่ายกินมาม่าที่มันถ้วยใหญ่มากที่สุดเลยนะคะ ล้อเล่นค่ะเราจะกินถ้วยเล็กแบบนี้แหละแต่ว่าเราจะเอามาม่าเยอะนิดนึง
อ๋อ แล้ววันนี้จบหรือยังคะ
ยังไม่จบมาม่ายังไม่หมดเลย กินเท่าไหร่ก็ไม่เกลี้ยงเพราะว่าตะเกียบ
จบหรือยังคะจบคลิปหรือยัง
ยังค่ะ
จะจบคลิปหรือยัง
ยังค่ะ สงสัยตะเกียบไม่ผ่านงั้นเราต้องใช้ช้อนเลยค่ะ ใช้ช้อนเลยนะคะ
อืม
<laughs> ตะเกียบจะหล่น
มาม่าอร่อย
มาม่าเหรอ ขนาดใช้ช้อนแล้วยังตักได้มาม่าน้อย
มันหมดแล้ว
หมดแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องเอย Channel นะคะบ๊ายบาย